เปิดตัวด้วยแอนิเมชันสวยๆนะคะทำยังไงได้มาจากไหนไปชมกันเลยค่ะ
You light me up inside like the 4th of July. Whenever you're around, I always seem to smile.
สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะพาเพื่อนๆไปชมการเปิดตัวด้วยแอนิเมชันนะคะ กับเว็บตัดต่อที่ชื่อว่า KineMaster Application นะคะ ในเว็บนี้เนี่ยมีหลากหลายให้เลือกมากมาย เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าเราต้องเริ่มที่ไหนทำยังไงกันบ้างนะคะ ค่ะเริ่มแรกก็ไปกันที่ KineMaster Application เลยค่ะ แล้วก็เลือกตรงมุมซ้ายสุดนะคะ 16:9 ค่ะ คลิกลงไปเลยค่ะ แล้วก็เลือกตรง Media นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาที่หน้านี้เลยค่ะ วิดีโออันดับแรกนะคะ หัวข้อแรก แล้วก็เลือกตรงแกลเลอรี่บ้านน้อยๆ ข้างบนตรงมุมขวานะคะ ก็จะพาเราเข้าไปสู่แกลเลอรี่ที่เป็นแอนิเมชันนะคะ ก็มีให้เลือกมากมายหลากหลายนะคะ เดี๋ยวเราดูว่าวันนี้เราจะเลือกอะไร เราก็เลือกรูปนี้ดีกว่าค่ะ ชัดเจนเลือดอาบนะคะ ก็จะเห็นเป็นแบบนี้ เราก็เลือกกดลงไป พอดาวน์โหลดเรียบร้อยก็จะขึ้นว่าติดตั้งแล้วนะคะ ติดตั้งแล้วเราก็คลิกกับปิดหน้านี้ไปก่อนค่ะ แล้วก็ออกไปที่หน้าวิดีโอของเรา เราก็จะเห็นรูปที่เราเพิ่งดาวน์โหลดมานะคะ เลือดอาบ แล้วก็คลิกลงไปตรงวิดีโอที่เราเพิ่งดาวน์โหลดมานะคะ แล้วก็ลองเปิดดูค่ะว่าเราชอบไหม สีสันเป็นยังไง ความสดใสหรือว่าความยาวของวิดีโอเนี่ย มันตรงกับใจที่เราต้องการไหมนะคะ แล้วก็ลองดูไปก่อนค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะเห็นแล้วว่าก็จะได้มาประมาณแบบนี้นะคะ สมมุติว่าเราไม่ชอบนะคะ ก็คลิกอีกรอบนึงค่ะ ตรงบริเวณวิดีโอนะคะ ทำให้เป็นสีเหลืองแบบนี้ค่ะ แล้วก็มากดตรงข้างซ้ายนะคะ ต่อกันก็จะมีรูปถังขยะ ก็ลบไปค่ะ แล้วก็เอาใหม่ เลือกวิดีโออีกครั้งหนึ่ง แล้วก็กลับมาที่บ้านน้อยข้างบนตรงมุมขวานะคะ ก็จะเข้ามาในวิดีโอในแกลเลอรี่ของเขาอะนะคะ ให้เราเลือกอีกมากมาย ครั้งนี้เราจะไปเลือกรูปไหนดี มาที่ระเบิดดีกว่าค่ะ แล้วก็ดาวน์โหลดนะคะ พอโหลดเสร็จก็จะขึ้นว่าติดตั้งแล้ว เราก็ปิดออกไปอีกรอบหนึ่งค่ะ ไปเช็คดู อ้าว เห็นแล้วนะคะ ตรงวิดีโอค่ะ ก็จะเป็นรูประเบิด ซึ่งเราเพิ่งดาวน์โหลดมานะคะ แล้วก็คลิกคลิก อันนี้จะเป็นรูปสั้นๆนะคะ วิดีโอแค่ 2 วินาที ก็ไม่ได้เป็นวิดีโอยาว เราก็ต้องคลิกทุกรูปนะคะ ที่เราอยากจะเห็นนะคะ ก็หลังจากนั้นก็คลิกเปิดดูเลยค่ะ ก็จะขึ้นมาแบบนี้นะคะ เป็นระเบิด4ลูกด้วยกันค่ะ สมมติว่าดูแล้วเนี่ย ก็ยังไม่ชอบไม่ถูกใจ ตัวนี้เราคลิก 4 ครั้ง เพราะว่ารูปมันเป็นวิดีโอเป็นแค่วิสั้นๆนะคะ 2 วินาที เราก็ต้องคลิกลบ คลิกลบแบบนี้นะคะ ถังขยะก็อยู่ตรงข้างซ้ายเหมือนเดิมค่ะ แล้วไปดูกันดีกว่าค่ะว่าเรามีวิดีโอที่เราเคยโหลดไว้แล้ว เราชอบประมาณไหน เดี๋ยวเราลองดูตัวนี้กันค่ะ ก็นี่เป็นอีกวิดีโอหนึ่งที่เราดาวน์โหลดไว้แล้วนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เราก็ลองดูว่าเราชอบประมาณไหน สีสันโอเคไหม แล้วก็ความยาวเนี่ยเราชอบไหมนะคะ สมมติว่า ยาวเกินไปนะคะ เราก็คลิกทำให้เป็นสีเหลืองนะคะ แล้วเราก็สามารถร่นลงมาให้ระยะเวลาความยาวของวิดีโอเนี่ย ก็คือสั้นกระชับกระทัดรัด หรือว่าอะไรก็แล้วแต่คือตามความสมควรที่เราอยากได้นะคะ ระยะเวลาไม่นานเกินไปสำหรับการเปิดตัวนะคะ แล้วเราก็ ออกมาตรงนี้นะคะ จริงๆไม่ต้องแล้วเราก็มาเลือกอีกวิดีโอหนึ่งนะคะ ซึ่งอันนี้เป็นการเปิดตัวใช่ไหมคะ เราก็จะพาไปดูอีกวิดีโอหนึ่งซึ่งเป็น เนื้อหาของวิดีโอนะคะ เราก็สามารถนำมาคลิกมาต่อกับวิดีโอที่เป็นวิดีโอเปิดตัวของเราได้เลยนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ลองเล่นดูนะคะ ก็จะขึ้นมาแบบนี้เลย ทีนี้เราก็ลองดูเนื้อหาอีกทีหมายถึงว่าภาพวิดีโอนะคะ ก็ เลือกตามแบบที่เราชอบแอนิเมชันนะคะ ก็ถ้าไม่พอใจก็ลบแล้วก็กลับไปดูใหม่ได้ อันนี้เราก็จะได้วิดีโอ 1 วิดีโอเสร็จไปเรียบร้อยกับวิดีโอแอนิเมชันเปิดตัวข้างหน้านะคะ หลังจากนั้นเราก็กดตรง Export ค่ะ ก็จะเป็นการส่งออกนะคะ ส่งออกเสร็จเรียบร้อยรูปภาพแล้วก็วิดีโอก็จะเป็น 1 ม้วนยาวๆ ไปอยู่ในคลังแกลเลอรี่รูปภาพของเรานะคะ
ค่ะและนั่นก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะคะสำหรับการเปิดตัวด้วยแอนิเมชันนะคะกับ KineMaster Application คลิปต่อไปนะคะเราจะนำเสนอเกี่ยวกับการเปลี่ยนฉากนะคะจากรูปหนึ่งไปสู่อีกรูปหนึ่งเรามีทางเลือกไหนยังไงบ้างเรามีการแบบส่งต่อจากรูปหนึ่งถึงรูปหนึ่งยังไงแล้วก็ทำให้ผู้ชมเนี่ยไม่เบื่อแล้วก็สามารถดูวิดีโอได้แบบสวยๆนะคะก็เดี๋ยวมาพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะสำหรับคลิปนี้เพื่อนๆท่านไหนมีคำถามหรือว่าข้อสงสัยอะไรก็ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยค่ะวันนี้ต้องลาไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ